ถ้าคุณเป็นคนที่โดนเอาเปรียบในสังคม คุณยังมีการสื่อสารที่ยังไม่เฉียบแหลมเฉียบคม โดนกดอยู่บ่อยๆ และครูยุ้ยจะไม่ได้อ่านให้คุณฟังนะ แต่จะสรุปให้ฟัง ซึ่งวันนี้ที่ครูยุ้ยยกขึ้นมาเนี่ย บทที่สำคัญก่อนเลย หรือว่าถ้าพูดในภาษาตอนนี้เขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นเลือดร้อนยอมเสียเปรียบเพียงเล็กน้อย เพื่อให้ได้ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักอดทนอดกลั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าให้อดทนทำงานหนักหรืออะไรนะ แต่ก็อดทนกับใจตัวเอง อดกลั้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คำดูถูกหรือการน้อยใจสร้างบาดแผลลึก สร้างความเสียใจ คนมาดูถูกมาเหยียดหยามคุณ ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นมีวิธีการรับมือยังไง ถอดรหัสกลยุทธ์ที่1 ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมักจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์โดยความโกรธ ความโกรธสามารถปะทุขึ้นได้อย่างฉับพลัน และมักถูกระบายออกไปยังคนใกล้ชิด นำไปสู่คำพูดและการกระทำที่ขาดความยั้งคิด ก่อให้เกิดความตึงเครียด ความขัดแย้ง และเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู คุณฟังข้อนี้ดีๆนะ ความโกรธเนี่ยบางทีสักพักหนึ่งมันจะอยู่กับเราไม่นานครับ มันจะไม่มีความโกรธใดที่อยู่กับเราได้ตลอดไป อย่างน้อยผ่านไปสัก 30 นาที ครึ่งชั่วโมง ความโกรธนั้นจะค่อยๆหายไป ผ่านไปสัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ความโกรธนั้นมันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไป เป็นความรู้สึกสงบลงเฉยๆแล้วการที่เราเนี่ยทำอะไรลงไปแบบไม่ทันคิดนะครับ มันคือการเปลี่ยนมิตร ให้เป็นศัตรู ซึ่งอาจจะสร้างบาดแผลทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ พร้อมกับการกระทบที่เยียวยา ได้ยากด้วยนะครับ แล้วก็เกิดเวลาอย่างยาวนาน เพราะว่าถ้าคุณส่งออกไปแล้วอีกคนนึงเราไม่สามารถควบคุมอีกคนนึงได้ว่าเฮ้ยเลิกโกรธได้แล้ว เลิกเกลียดฉันได้แล้ว ต่อไปชีวิตที่ไม่มีความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ การเผชิญหน้าต่อความยุติธรรมและความผิดหวัง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อไม่ให้ตกอยู่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ด้านลบนะครับ เราจำเป็นต้องเรียนรู้การควบคุมตัวเอง และหลีกเลี่ยงการตอบสนองในขณะโกรธ ถ้าคุณรู้สึกโกรธอยู่ ห้ามพูด ห้ามตอบสนอง แล้วถ้ารู้สึกมันทนไม่ไหวจริงๆแล้ว ให้คุณลองเบี่ยงเบนความสนใจ ถ้าคุณโกรธอยู่ใช่ไหม คุณลองทำอย่างอื่น หยุดคิดเรื่องนี้ก่อน ถ้ามันแบบ สุดๆแล้วก็ให้เปลี่ยนจุดโฟกัสเลยนะครับอย่างเช่นครูยุยกตัวอย่างหนึ่งเรื่อง คนที่ฉลาดเนี่ยอย่างแท้จริง ผู้ที่สามารถรักษาความสงบได้ในทุกสถานการณ์ พวกเขาไม่ปล่อยให้ผู้อื่นชักจูงด้วยอารมณ์ แต่สามารถรักษาความสุขุมเพื่อการ ตัดสินใจให้ถูกต้อง แม้ว่าบางครั้ง อาจรู้สึกเจ็บปวดมาก พวกเขาไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นทำให้หวั่นไหว ข้อความนี้ดีมากทุกคน ก็คือเขาจะไม่ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยมาชักจูงเขาคำว่าชักจูงหมายถึงอะไร มาทำให้มีอารมณ์นั้น มาทำให้มีอารมณ์นี้โดยผู้อื่นเป็นคนสั่งการ เราจะต้องเป็นเจ้านายอารมณ์ของเราเองนะครับ ชีวิตมีเรื่องราวมากมายที่ควรค่าแก่การชื่นชม ในขณะที่ความโกรธเป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งที่ผ่านไป ไม่ช้าไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใด คนที่ฉลาดมักจะรู้ว่าการควบคุมตัวเองรักษาสติ หากเราไม่สามารถควบคุมความโกรธได้ เราอาจนำความทุกข์มาให้ตนเอง และนั่นคือความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ใช่ครับทุกคน ถ้าเราเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ ถ้าเราเป็นคนที่ ยอมให้คนอื่นเข้ามาในชีวิต แล้วก็มาทำให้เราเกิดอารมณ์ได้ เราจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโดนชักจูงได้ง่าย เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่อารมณ์ที่มั่นคง แสดงถึงวุฒิภาวะที่สูงขึ้น จะขอเล่าเรื่องให้ฟังหนึ่งเรื่องเผื่อคุณจะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ มีชาวประมงเล็กๆริมชายฝั่ง มี คนชื่อเกียนเนี่ย คนชื่อเกียนเป็นคนที่รู้จัก กันในหมู่บ้านว่าเป็นคนเนี่ยตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนกล้าหาญไม่เคยที่จะก้มหัวให้กับคำดูถูกของใครเลยนะครับ เพื่อเกียรติยศที่ล้ำค่า และเขาไม่สามารถ ให้ใครมาล่วงเกินสิ่งนั้นได้ วันหนึ่งนะครับ มีพ่อค้าจากต่างแดน เดินทางมายังหมู่บ้าน พ่อค้าเนี่ยก็ เพื่อมาซื้อมาขาย พวกเขาเนี่ยดูแบบสวมเสื้อผ้าดีๆ มีความมั่งคั่งในชีวิตมากๆนะครับ แล้วก็มาดูถูกต่อชาวบ้านที่มีชีวิตเรียบง่ายในการ เลี้ยงต้อนรับนะครับ ก็ เพื่อรองรับแขกพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยมองเกียนคนเมื่อกี้ครับ คนที่เป็นคนตรงไปตรงมา บอกว่า มองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ แล้วก็พูดจาเยาะเย้ย แล้วก็หัวเราะเขา พูดว่าคนแถวนี้ คงชินกับการลุยน้ำทะเล ไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นโลกภายนอกหรอก คำพูดนั้นเหมือนจุดเปลวไฟในใจของเกลียน เขาโกรธจัดและเกือบจะพุ่งไปหาพ่อค้าคนนั้น เพื่อสั่งสอนบทเรียนให้เขา แต่ในขณะนั้นเนี่ยเพื่อนผู้ใหญ่คนหนึ่งของเขาเนี่ยวางมือไว้บนไหล่ของเกียนและพูดว่าเกียน ความโกรธก็เหมือนคลื่นทะเลที่รุนแรง หากไม่ควบคุมมันจะพัดพาเหตุผลของเจ้าไป ผู้ที่แข็งแกร่ง อย่างแท้จริงคือคนที่รักษาความสงบได้ และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรลงมือ อย่าปล่อยให้คำพูดไร้สาระพวกนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตาบอด โอ้โห เป็นคำที่เตือนใจใครหลายๆคนได้เลยนะครับว่า บางทีถ้าเราโกรธมากๆแล้วมีหยุดฉุกคิดฉุกนึงว่า ถ้าเราไม่ไปตอบโต้เนี่ย เหมือนหมาเห่าอะครับ ถ้าเราไม่ไปเห่ากลับ ไม่ไปเห่าตอบ มันก็หยุดของมันเองไป ประมาณนั้นนะฮะ เกียนนิ่งสงบสักครู่แล้วค่อยๆที่จะ นั่งลง แล้วในใจเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่า ไฟร้อนระอุครุ่นคิดเรื่องนี้ตลอดทั้งวันอยู่มาวันหนึ่งครับทุกคน ไอ้พ่อค้าต่างแดนนั่นน่ะเขาจะต้องไป ออกเรือนะคะเพื่อไปหาพวก ชาวประมงไปหาปลาไปหาทรัพยากรอะไรของเขาเนี่ย แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็เตือนแล้วว่าวันนี้เนี่ยคลื่นลมไม่ดีนะมีพายุนะอย่าออกไปนะไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่เชื่อในตัวชาวประมงที่คุ้นเคยกับทะเลนะครับเขาก็เลยขัดคำสั่งพาลูกน้องพาทีมออกไปนะครับโดยมั่นใจว่าเขาเนี่ย จะควบคุมทุกอย่างได้ แล้วก็เกียนก็เห็นเหตุการณ์นั้นอยู่เหมือนกันภายในใจเกียนเนี่ยรู้สึกว่า เป็นห่วงเขาไม่น้อยนะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับต่อให้เขาเนี่ยเคยเหยียดหยามรังเกียจเกียนแค่ไหนนะครับเขาก็ ไม่เกลียดคนที่ กำลังจะตายนะฮะเขาก็เลยแอบ ติดตามไปช้าๆเพราะว่าเกียนเนี่ยเป็นคนเกียนและชาวประมงเป็นคนที่ชำนาญเกี่ยวกับ ทะเลอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยแอบติดตามไป อย่างช้าๆแบบไกลๆอ่ะแต่ยังอยู่ในสายตาครับโดยที่พ่อค้าพวกนั้นเขาไม่รู้ว่าเกียนแอบติดตามไปนะฮะ ก็เป็นตามคาดครับทุกคนก็คือ พ่อค้านั้นอ่ะโดนเหมือนกับ คลื่นลมจนแทบทุกพัดทุกอย่างหายไปโดยแทบเอาชีวิตไม่รอดจากนั้นแหละครับเกียนและชาวบ้านก็เข้าไปช่วย พ่อค้ากลับมาสู่ชายฝั่งได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพ่อค้าก็ต้องให้ความยอมรับต่อเกียนว่าถ้าเขาเชื่อชาวบ้านและ เชื่อเกียนนะแล้วก็ไม่ดูถูกเยาะเย้ย สิ่งที่เขาเคยทำมาเขาก็รู้สึกละอายใจตัวเองอย่างมากว่าเขาไม่น่าทำเลยเขาไม่น่าที่จะ เขาไม่น่าทำเขาไม่น่าที่จะดูถูกคนแล้วก็มองคนแต่ ภายนอกแล้วก็ดูถูกคนอื่นเยาะเย้ยคนอื่นอะไรเงี้ยจากนั้นเขาก็รู้สึกละอายใจมากแล้วก็ ขอโทษเกียนแล้วเกียนก็ได้รับการยอมรับ จากชาวบ้านนะครับได้รับการยอมรับจากพ่อค้าแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ น่านับถือครับถ้าวันนั้นเกียนเข้าไปต่อยเลยไปใส่เลยก็คงไม่มีเกียนในวันนี้นะครับวันนี้คือผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ของการอดทนอดกลั้นนะครับสรุปเรื่องนี้นะครับก็คือถ้าคุณเนี่ยเจอสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ขุ่นเคืองใจให้คุณลองหยุดคิดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วรอ ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะไม่ใช่รอการแก้แค้นนะครับ ครูยุ้ยมั่นใจแล้วก็ จากหนังสือหลายเล่มที่อ่านมาว่าหนังสือ การอดทนอดกลั้นแล้วก็เป็นการเป็นคนคิดดีทำดีจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วมาติดตาม EP ถัดไปนะครับในบทถัดไปเล่มนี้มีอะไรมันๆมาให้คุณอีกเยอะนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับกดคอมเมนต์อยากรู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มไหนหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกัน